ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาไดอารี่ไดมอนด์และดิฉันจงอางครังซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะ คนออกปากห้วยห้วยพี่น้อง หนาวหลายหนาวคักหนาวแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อค่ะเด้อโรคภัยก็แห้งหลายค่ะโควิดก็แห้งมากค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็เลยหลบโควิดมาอยู่นี่คือเก่าค่ะอยู่สวนคือเก่าค่ะหนาวแห้งหนาวคักค่ะ อากาศหนาวเข้ามาอีกแล้วเดี๋ยวสิพาไปหดสวนกันว่าเหลือพืชผักสวนก็อีหยังไงอยู่ในสวนแล้วก็จะไปทำการอ่า ห่อฝรั่งนะคะ นี่เรามีอุปกรณ์มาแล้วค่ะ ถุงพลาสติกเหลือใช้ค่ะ เราจะเอาไปห่อฝรั่งนะจ๊ะ บักซิดาซื้อมาปลูกปีนี้แหละค่ะ เป็นหมากแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมครับไปค่ะ อันดับแรกไปเปิดน้ำก่อนนะจ๊ะ พุ่นปลาน้ำเฮาก็ได้ เบิ่งนี่ อินทผลัมดิฉันค่ะ อินทผลัมต้นนี้เป็นแต่ได้กินอยู่โอ้ยเบิ่งไง บักม่วงออกดอก ออกดอกคักแน่ เปิดน้ำก่อนนี่ หกคักค่ะ สาวจงอางมาถางอัน เนี่ย เพิ่งมาถางค่ะ น้ำออกดีคักน้ำใสน้ำเย็นค่ะพี่น้องเอ้ยนี่น้ำบาดาลค่ะ เจาะน้ำบาดาลไปสองหมื่นหาค่ะเบิ่งแน่ถาง หกก็มาถางมาทำความสะอาดได้ เนี่ย แต่กี้หกเป็นแบบว่าหกเป็นดงคือจังสันเป็นดงคือจังอันสวนตรงข้ามกันนะ สาวจงอางก็มาถางใหม่ฟันสวน ไปค่ะไปหดสวนก่อน ไปสิพาพี่น้องเอาลัดไปนี่ดอก สิพาพี่น้องอ่ะ ไปเบิงมีผักอะไรบ้าง ป้านบักฮุงแหม พี่น้องมึงเนี่ยอีกแล้ว พุ่นหน่วยสุกก็มีค่ะ บักฮุงสุกก็มี โอ้สะอ่อนอัศจรรย์ บ่ได้มาชื่นชมบ่ได้มาเบิง โอ้เสียได้มาขุดหัวเผือกหัวมันตัวนี้ นี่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  ผักกะหล่ำปลีกะหล่ำปลี มีหัวไหนแตกไหมถ้าหัวไหนแตกจะเอาเลยนะ อ่ะสิบอกวิธีการเด้อพี่น้อง วิธีปลูกกะหล่ำปีไม่ต้องปลูกเยอะแล้ว วิธีเก็บ หญ้าเอาไปเมดต้นห้ามลกออก ให้ตัดเอาเฉพาะหัวกะหล่ำปีแล้วก็จ้งต่อมันไว้แบบนี้จ้งต่อมันไว้แบบนี้ แล้วมันจะมีแหนงเห็นไหมคะสีม่วงๆเล็กๆนี่แหนงแหนงแหนง มันจะมีแหนงขึ้นมาแบบนี้ นี่ แล้วแหนงมันก็จะเป็นหัวเล็กนี่อันนี้แหนงกำลังขึ้นนี่เห็นไหมคะ แหนงมันจะมีแหนงขึ้นมา มันจะมีแหนงตามข้อต่างๆตามตาต่างๆตามป้องต่างๆของลำต้นมันค่ะมันไม่ตายค่ะเรารดน้ำไว้ตลอด มันก็จะมีแหนงนี่แหนงเกิดขึ้นมา มีแหนงเกิดขึ้นมา แบบนี้มีแขนงเกิดมาแบบนี้ มีแขนงเกิดขึ้นมา เราก็สามารถเอาแขนงไปผัดกินได้เหมือนเดิมค่ะ ก็จะคล้ายๆกับกะหล่ำดาวนะคะ ความรู้สึกแบบนั้น ตระกูลเดียวกันกับคุณกะหล่ำดาวค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จงอางไม่ไม่ตัดทิ้งนะคะ ให้มันเกิดแขนงขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ นี่ ไม่แตกไม่มีหัวใดแตกเลย เอาไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าผักเราเยอะ กินไม่ทันค่ะ กินไม่ทัน หอมบัวค่ะ ผักหอมบัว ผักหอมบัว หอมบัว ผัก ผักดอกนะ หอมดอก อันนี้คือหอมดอก หอมดอก แต่ยังไม่ออกดอกค่ะ กำลังงาม ใบกำลังเขียวงาม ที่ถัดไปก็เป็นผักชี ชีลาว ผักชีลาว มันเอา เอาไว้ถ้าเอาในมัน มันแก่แล้ว อันข้างๆกันนี่แม่นอัน อ่า นี่ นี่ ต้นเถาๆนี่แม่นอันนั้น ต้นเถาๆนี่แม่น ผักกาดวาซาบิ ผักกาดหิน ผักกาดหินนี่กับผักกาดหิน คือกันค่ะ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำนะคะ ผักกาดบัวนี่ลิเอาใบมันไปกินแล้ว ลิเอาใบมันไปกินหรือสิตัดต้นก็ได้ แต่อย่า อย่าหลก เพราะว่าผักกาดชนิดนี้นี่ โอ้บ่แม่นผักกาด โอ้ยผักกาดบัวพะนะ โอ้ยเว้าเดาลายไปเนาะ ผักหอมบัว ลิเอาแต่ใบมันไปกินเบิ่ง ใบมันสิหนาบักคัก มันสิแตกกอใหญ่ใบหนาคัก โดยเฉพาะเอาขี้งัวใส่ เอาขี้งัวใส่นี่ โอ้แตกกออัศจรรย์พี่น้องกินบ่ทัน ซ้ำนี่ก็กินบ่ทันค่ะ ปลูก ปลูกแค่สิบกอนี่กินบ่ทันค่ะ ปาดเอาคือผักแป้นนี่ ปาดไปกิน แล้วมันก็จะป่งยอดขึ้นมาคือเก่า ปาดขึ้นมา ปาดไปกิน ป่งยอดขึ้นมาคือเก่านะคะ หรือสิลิเอาใบมัน ใบที่หักหัก ใบหักหักนี่เอาไปกินนะคะ เฮาสิบ่กินแบบว่าขุดรากถอนโคน แบบนั้นไม่ดี ถ้ากินแบบขุดรากถอนโคนคือ กินแบบชิบหายเขาเอิ้น กินแบบชิบหายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว กินแบบว่า ให้ได้กินนานๆ แล้วก็รดน้ำไว้แบบนี้ เนี่ย พุ่นคะน้า คะน้าก็งามค่ะ คะน้าก็ปลูกซ้ำนั่นค่ะ ปลูกให้เต่าด้วยค่ะ คะน้านั่นไม่ได้ปลูกให้คนกิน คะน้านั่นปลูกให้ลูกๆเต่าค่ะ ปลูกให้เต่าค่ะ เต่าสุกาต้าค่ะ สองตัว นี่ โอ้ย อันนี้ สลัดค่ะ เห็นบ่พี่น้อง ย้อนแสงบ่ค่ะ สลัดพุ่นน่ะ โพดบ่ สลัดนี่ก็ปลูกให้เต่าคือกันค่ะ บัดนี้มันงามเกิน คนก็เลยได้กินน้ำเต่า อานิสงส์น้ำเต่า ได้อานิสงส์น้ำเต่าค่ะ แต่ว่าสาวจงอางบ่มักค่ะเพราะว่าบ่มีแนวกินบ่มีแปะซะบ่มีอะไรบ่มีวโรกาสที่สิได้กิน บ่มีคือบ่ได้จักสิเอาไปกินกับหยังหั่นแหมพี่น้องมันงามมันหลายหลายแหม ก็เลยจงไว้ให้มันออกดอก เอาดอกเอาไว้ให้มันเอาออกดอกโอ้ย ลิ้นกับพันกันหนาวค่ะพี่น้อง แห้งมาเล่นน้ำแห้งหนาวเติม จงไว้ให้มันออกดอกค่ะ ให้มันออกดอกแล้วเอาดอกมันไปหนึ่ง หนึ่งใส่ปลาหนึ่งใส่หยังแซ่บแต่เด้อนี่ผักคะน้าเนี่ยเอาดอกมันไปลวก ผักคะน้าพะนะโอ้ย อันเว้าไปเว้ากับบ่ถูกเนาะผักสลัดผักสลัดโอ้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  <laughs> หัวขวัญซะเถอะ ผักสลัดผักสลัดเว้าผิด ผักสลัดให้มันออกดอกค่ะ พอมันออกดอกขึ้นมาดอกมันกำลังตุ่มๆนะ เฮาก็เอาไปอัน ลวก ไปลวกก็แซ่บเอาไปนึ่งก็แซ่บใส่ปลาใส่หยังผักสลัดผักสลัดเว้าผิดเว้าผิดเว้าผิดขออภัยค่ะขออภัยมานี่ศรีสุนทร บัดนี้ขึ้นฉ่ายได้อบัดนี้ พี่ขึ้นฉ่าย มึงเนี่ยขึ้นฉ่ายก็งามคักสิเอาไปเฮ็ดหยังกินเอาไปทำอะไรกิน เนื้อย่างก็บ่ค่อยกินเพราะว่ารักษาหุ่นตอนนี้ลดหุ่นอยู่ค่ะ ตอนนี้ลดหุ่น เนื้อย่างก็บ่ได้กินดอก พี่มึงเนี่ย ขึ้นฉ่ายก็งามหลาย เฮ็ดจังไดค่ะผู้ใดอยู่ใกล้มาเอาไปกินเด้อค่ะ นี่ปลูกซ้ำนี่ล่ะค่ะเหลือเฟือแล้วเหลือกินนี่บ่ต้องเฮ็ดหลายบ่ต้องปลูกหลาย เปลืองน้ำซื่อๆเปลืองน้ำเปล่าๆเพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกขาย เฮาปลูกกินในครัวเรือนซื่อๆค่ะปลูกแค่นี้พอค่ะพืชผักสวนครัวปลูกอย่างละนิดละหน่อยอยากกินผักหยังก็ซื้อผักนั้นมาปลูกค่ะ อยากคะน้าก็ซื้อคะน้ามาปลูกอยาก ขึ้นฉ่ายก็ซื้อขึ้นฉ่ายมาปลูกอยากผักหอมก็ซื้อผักหอมมาปลูกหัวหอมหัวอิหยังเขามีขายตามร้านเกษตรทั่วไปค่ะ นี่ คะน้าค่ะ ปลูกแค่นี้ค่ะบ่อึดอยู่อึดกินค่ะ ปลูกซ้ำนี่ละ เวลาอยากผัดหมู อยากผัด ผัก ผัดหยังต่างๆกะไปผัดค่ะผักบุ้งก็มีอยู่มุมพุ่นค่ะแต่ว่าผักบุ้งตัดไปแล้ว ผักบุ้งก็บ่ใช้วิธีการลกด้วยค่ะ จะไม่ถอนนะคะผักบุ้งเราจะไม่ถอน เราจะไม่ขูดรากถอนโคนเราจะตัดแล้วก็ให้เหลือลำปล้องไว้ลำปล้องติดดินนะมันจะมีลำปล้องติดดินเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนะจ๊ะ ลำปล้องติดดิน แต่ผักสลัดนี่บ่สามารถที่สิจงต่อไว้ได้เพราะว่า เดี๋ยวมันก็เปื่อยตาย ขออนุญาตหดสวนก่อนเด้อค่ะ เฮ็ดหมักแตงโมเหี่ยหน่อยหนึ่งอยู่ไสบ่ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เฮาหดน้ำผักเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเฮาจะไป อ่าทำการห่อ ห่อบักซีดาแทนห่อบักซีดานะคะ ห่อบักซีดาต่อห่อห่อฝรั่งเพิ่มนี่ นี่ ผักบุ้งค่ะผักบุ้งจีน กำลังจะแตกหน่อขึ้นมาเนี่ย อันนี้อันนี้คุณพ่อมาเอาคุณพ่อมาเก็บ คุณพ่อถอนออกไปหมดเลยนี่ถอนไปหมดเลย คุณพ่อไม่ตัดนี่เห็นไหมคุณพ่อถอนแล้วคุณพ่อก็ <laughs> ตัดแบบนี้ นี่มันทำให้มันตายค่ะมันทำให้ตายเราไม่ได้กินต่อ นี่นะคะถ้าสมมุติว่าเรา ตัดแค่นี้ตัดเฉพาะข้อนี้เหลือไว้ข้อนึงมันจะเหลืออยู่สองแหนงสองแหนงซ้ายขวา สองแหนงซ้ายขวาลำต้นแบบนี้เขาก็จะถอดยอดขึ้นมาเหมือนเดิม เดี๋ยวอีกสักหน่อยมันก็เต็มหนานเหมือนเดิมค่ะเต็มเหมือนเดิมสูงเหมือนเดิม ก็จะได้กินเหมือนเดิม ผักคะน้าก็เช่นกันค่ะแต่ต้องต้นอวบนะคะผักคะน้า อันนี้หมดแล้วค่ะไปค่ะ โอ้ย ลืมหดบะเขือเทศ หนาวพี่น้องหนาวคัก เมื่อนี้ แห้งแล้งบ่ค่ะสวนสาวจงอาง สวนสาวจงอางแห้งแล้งคัก ทางนี้เฮ็ดเป็นโซนจงไว้ทับเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยัง ปุ่นกล้วยเกยอีหยัง ทั้งเทิงปุ่นจังค่อยมีผลผลิตให้เฮาเก็บเฮาเกี่ยวเฮาอีหยังกันนะคะ เดี๋ยวปีหน้าต้นไม้ก็สิใหญ่เต็มแล้วก็จะเริ่มสร้างแล้วนะคะ หาเงินมาสร้างซอยนี้เด้อพี่น้องค่ะ น้ำคุณโควิดล่ะค่ะเป็นน้ำคุณโควิดล่ะเฮ็ดให้แบบว่า ชะงัก การสร้างไว้ ปลูกใหม่ค่ะองุ่นก็ ตายไปแล้ว องุ่น สลัดใบไปแล้ว อันนี้ลำไยค่ะ ลำไยคิดว่าจะเป็นทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นสุสานของจงอางสุดท้ายอันนี้ไม้จันหอมต้นจันกกจันหอมอันนี้อินทผลัมต้นเล็กนี่ อินทผลัมต้นเล็ก นี่ฝรั่งของเราฝรั่งปลูกปีนี้นะคะ เนี่ยบักซิดาไหมพี่น้องฝรั่งไหม ฝรั่งปลูกปีเดียวเป็นหมากเลยแหมบางแน่หน่วยใหญ่คักเด้อ หน่วยบักใหญ่เด้อหน่วยใหญ่ก็กำปั้นแล้วเนี่ย เนี่ยใหญ่ก็กำปั้นแล้วค่ะพูดน่ะพูดน่ะป้าดตัวนี้แหงใหญ่คักพี่ ปลูกปีนี้แหมปลูกตอนอันหนาฝนแหมพี่น้องปลูกหนาฝนหนาหนาวได้กินหมากแหมนี่อันนี้ยังไม่ได้ห่อเนี่ยจะมาห่อมัน สาวจงอางจะมาห่อเพราะว่ากลัวแมลงวันทองแมลงวันเขียว มันจะมีแมลงวันทองมา มาขี้ใส่นะคะ นี่ หน่วยใหญ่คักแล้วนี่บ่ได้ห่อแมงวันทองมาขี้ใส่ แล้วมันจะเป็นหนอนค่ะ เพราะฉะนั้นต้องห่อไว้นะคะปุ่นอีกต้นหนึ่งปลูกสองต้นพี่น้องเบิ่งต้นน้อยๆหนึ่ง นี่ต้นน้อยๆหนึ่งค่ะ เป็นหมากแล้วค่ะ มีจักหน่วยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองหน่วย อันนี้คือรอบสองนี่นี่รอบแรก รอบแรกอันเป็นต้นละ สี่หน่วย รอบแรกต้นละสี่หน่วย รอบนี้สิบสองหน่วย ต้นนี้มีจักหน่วยเนี่ย ต้นนี้เอาไปกินแล้ว สองหน่วย นี่สามสี่หน่วย นี่หน่วยที่ห้า ต้นนี้เป็นหน่อยกว่าเพราะว่า เพราะว่าต้นนี้เพิ่นงำเนาะพี่น้องเนาะ อันงำหมายถึงว่า นี่ ต้นอันนี้ต้นพะยุงเนี่ย มันบ่ถือแสงแดดต้นพะยุงบังบังแดดบังแสงแดด ปีหน้าสาวจงอางสิปลูกอีกอยู่ได้ผลค่ะได้ผล มักซีดาได้ผลปลูกสองต้นนี่โอ้ยกินเหลือเฟือค่ะต้นนี้ต้นพะยุงบ่บังแดดเนี่ยเห็นบ่แดดมาส่องพอดีเพิ่นก็เลยเป็นหมากดีค่ะนี่เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยจะว่างากองลงจะว่างาสิหักค่ะจะว่างาติดดิน เบิ่งเนี่ยจะว่างาติดดิน กิ่งติดพื้นไปเลยค่ะ หนักค่ะหนักลูก นั่นแหละค่ะก็เลยจะมาห่อฝรั่งกันค่ะวันนี้ มาค่ะอุปกรณ์ของเรา ถุงพลาสติกค่ะที่เราใช้แล้วค่ะ เวลาเราไปร้านค้าร้านขาย ซื้อของก็จะมีถุงถุงพลาสติกที่ให้มา แม่ค้าใส่ของให้เรามา แล้วก็ เอาออกไว้ นะคะ เอาออกเก็บไว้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  นี่ค่ะเอาไว้ห่อนี่ ห่ออย่างนี้ แต่ต้องเจาะตูดนะคะเจาะตูดนิดนึงเจาะตูดนิดนึงเพื่อให้ไอ ไอน้ำมันหล่นลงไป นี่เจาะตูดแบบนี้ นี่ ไอน้ำก็จะหล่นลงไป ห่อป้องกันเพื่อว่าไม่ให้แมลงวันทอง มาขี้ใส่ แมลงวันทองนี่คือตัวสำคัญตัวฉกาจเลยค่ะ แมลงวันทองคือตัวฉกาจ นางชอบมาขี้ใส่ อันนี้ถุงเล็กเกินไป เปลี่ยนถุงเปลี่ยนถุง แมลงวันทองตัวฉกาจตัวร้าย ชอบมาขี้ใส่แล้วก็ พอมันมาขี้ใส่ปุ๊บมันก็เป็นหนอนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากกินอร่อยก็ต้องห่อ ปกติต้องมีกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อ แต่นี่เราไม่ต้องพิถีพิถันขนาดนั้นก็ได้ค่ะ เพราะว่าเรา เออไม่ต้องการสีผิวที่สวย แต่เราต้องการรสชาติที่อร่อย นะคะ ไม่มีหนอนแมลงวันทอง ก็แค่ห่อเฉยๆค่ะพอ ปกติก็ต้องเอาหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์มาคลุมอีกรอบหนึ่ง นะคะ ห่อค่ะห่อห่อห่อ มัดไปค่ะนี่ เจ้าแมลงวันทองมันก็จะมาขี้ใส่ไม่ได้ เพราะว่าตูดมันไม่สามารถชอนชัย ทะลุถุงพลาสติกของเราได้นะคะ บ่สามารถแล้วค่ะซ้ำนี้มันก็ ตายแงแกแล้วแมงวันทอง มาขี่ใส่ของฉันไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะคิดฮอดพี่น้องสุขุสุขคนไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ